สวัสดีครับเชฟไก่ดูดนิ้วครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการทำแซนด์วิชพริกเผาหมูหยองแบบง่ายๆครับสามารถนำไปทำขายได้เลยครับเพื่อนๆวัตถุดิบของเราก็มี ปังปอนครับ มายองเนสครับ หมูหยองครับผม กล่องสำหรับใส่แซนด์วิชครับแพ็คหนึ่งจะมีราคาอยู่ที่หนึ่งร้อย ยี่สิบห้าบาทนะครับเพื่อนๆหาซื้อได้ตามร้าน อุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไปนะครับแพ็คหนึ่งจะอยู่มันจะมี กล่องอยู่หนึ่งร้อยใบครับเพื่อนๆ ไปหาซื้อได้เลยครับ แล้วก็มี ที่เย็บกระดาษครับแล้วก็น้ำสลัด น้ำสลัดของเราผสมพริกเผาเสร็จเรียบร้อยนะครับน้ำสลัดสูตรเข้มข้นดูดนิ้วของเรานะครับนำไปผสมกับพริกเผาครับนี่ครับเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้นะครับที่คำบรรยายลิงก์ ใต้คลิปนี้ครับผม เรามาลงมือทำกันเลยครับเพื่อนๆ ผมจะทำให้เพื่อนๆดูสี่ชิ้นนะครับผม ดูเป็นตัวอย่างครับทำให้ดูเป็นตัวอย่างครับ เราจะไปขายชิ้นละสิบบาทนะครับ เราก็เอา นี่ครับน้ำสลัดเข้มข้นอร่อยดูดนิ้วของเราที่ผสมกับ พริกเผาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆท่านไหนยังไม่รู้ว่า เราผสมยังไงนะครับผมจะมีคลิปวิดีโอสั้นๆแล้วก็ทำว่าเราผสมน้ำสลัดกับพริกเผาแบบยังไงแต่ว่ามันก็ผสมแบบง่ายๆนะครับเพื่อนๆแค่เอาน้ำสลัดสูตรเข้มข้นดูดนิ้วของเรานี้เทลงไปแล้วก็เอาพริกเผาที่เราซื้อมาแล้วก็คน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 เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ ใส่น้อยใส่มากถ้าชอบพริกเผาเยอะก็เพื่อนๆก็ใส่พริกเผาเยอะได้เลยครับถ้าชอบน้อยๆก็ใส่แต่ว่าใส่เยอะ มันจะเป็นหอมหอมดีผมว่าอร่อยครับ ยิ่งผสมกับน้ำสลัดของเรานี้ ยิ่งอร่อยมากเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ เข้ากันดีมากครับกับน้ำสลัดของเราครับผม เราทาน้ำสลัดพริกเผาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็เอา หมูหยองของเรานี้โรย หน้าลงไปเลยนะครับเพื่อนๆ ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมว่าควรใส่แต่พอดีก็ดีนะครับผม ใส่ตั้งแต่พอดีครับ ราคาสิบบาทเพื่อนๆว่าควรใส่เท่าไหนก็ใส่เท่านั้นนะครับผม นี่ครับ ใส่หมูหยองเสร็จเรียบร้อยเราก็นำมายองเนสของเรา ลงไปเลยครับ เรามาใส่กล่องกันเลยครับเพื่อนๆ มาดูวิธีการใส่กล่องครับผม ใส่ง่ายๆครับเพื่อนๆ เรานำกล่องแซนด์วิชของเราออกมาแล้วเราก็ พับมุมนี้นะครับเพื่อนๆ ครับ จับขึ้นมาแบบนี้ครับ แบบนี้ครับเพื่อนๆ แล้วเราก็เอากล่องของเรานี้คว่ำลงให้อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ จับยัดใส่อย่างนี้เลยครับเพื่อนๆ นี่ครับ ยัดใส่แบบนี้เราก็ฝาของเราก็ดึงมาแบบนี้ครับ เนี่ยครับ เราก็แม็กเลยครับผม นี่ครับ ทำแบบง่ายๆครับ ถ้าเพื่อนๆ กลับจากเลิกงานมาอย่างนี้ครับ ก็มาทำมานั่งทำแป๊บเดียวครับ ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง ทำไปขายเพื่อเป็นรายได้เสริมครับ ทำแบบง่ายๆครับเพื่อนๆ นี่ครับ น่ากินมากครับผม กินอร่อย มากครับ ถ้าเพื่อนๆทำไปส่งก็ส่งชิ้นละสิบบาทก็ได้ครับ ให้แม่ค้าเขา ขายสิบสองบาทครับ ตามร้านชำครับ สิบห้า สิบบาท สิบสองบาท ได้เลยครับผม แต่ว่าไม่ควรให้มันลงสองนะครับ มันจะขายช้าหน่อย ให้ดีก็ขายสักสิบบาทหรือสิบห้าบาทไปเลยครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นเศษ มันจะขายช้าหน่อยนะครับ ตามประสบการณ์ของผมนะ <laughs> แต่ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมชอบขายสิบบาท จะขายง่ายครับ ซื้อง่ายขายคล่องครับผม ครับ ถ้าถ้าขายสิบสองบาทมันจะเป็นเศษตังค์นะครับเพื่อนๆ ลูกค้าไม่ค่อยจะอยากให้เงินเป็นเศษเท่าไหร่ครับ เราควรขายสักสิบบาทหรือไม่ก็สิบห้าบาทไปเลยครับผม เสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆ แซนด์วิชผ้าห่มพริกเผาของเราครับผม แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ เชฟไก่ดูดนิ้ว